ต่อต้นฮับเข้าสู่การแนะนำวิธีการคืนทะเบียนเลขหมายโทรศัพท์ทางระบบรลายเดือนเติมเงินและซิมเน็ตที่ท่านกำลังนำไส้หรือจะเปิดนำไส้ใหม่ซึ่งท่านสามารถขึืนทะเบียนได้โดยผ่าน2วิธีคือวิธีที่1สำหรับเลขหมายที่เปิดนำไส้แล้วและเลขหมายที่จะเปิดนำไส้ใหม่เม้ท่านสามารถไปคืนทะเบียนได้ที่ป้องบริการลูกค,ค้าของบริษัทผู้ให้บริการโทรคมนาคมหรือห้างตัวแทนจำน่าย ทีได้หับอนุญาตในขอบเขตทั่วประเทศเพียงแต่ทานน้ำเอาเลขหมายโทรศัพท์ของทานและเอกสารยั่งยืนใดหนึ่งเส้นบัตรประจำตัวพาสปอร์ตหรือปื่มสมโนโุนควานำมาขึ้นทะเบียนวิธีที่2 วิธีนี้ใช้สำหรับเลขหมายที่เปิดนำไส้แล้วเท่านั้นซึ่งทานสามารถดำเนินการขึ้นทะเบียนเลขหมายโทรศัพท์ด้วยตนเองผ่านทางออนไลน์ดังขั้นตอนลุมนี้ขั้นตอนที่หนึ่งเข้าไปที่ Android Play Store จากนั้นพิมพ์คำว่า l a o KYC หลังจากดาวน์โหลดสำเร็จเป็นที่เรียบห้อยแล้วให้กดอนุญ,ญาตซิ์ในการเข้าถึงอุปกรณ์ของทานป้อนหมายเลขโทรศัพท์หลังจากนั้นกดปุ่มเพื่อเข้าสู่ระบบ ระบบจะส่งรหัส OTP 6ตัวเลขผ่านทางข้อความสั่นมาให้ทานเมื่อได้รหัสแล้วป้อนรหัส OTP 6ตัวเลขกดปุ่ม Continue ขั้นตอนที่2ถ่ทายรูปของตนเองป้อนซื่อและน้ำสกุลกดย้อมหับเงินไขต่างๆแล้วกดปุ่มยืนยันหลังจากนั้นกดเข้าไปที่เมนูบริการ กดที่ไอคอน3แก็บเพื่อขึ้นทะเบียนเลขหมายโทรศัพท์ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ที่ต้องการจะขึ้นทะเบียนแล้วกดปุ่มตกลงกรุณารอท่าระบบจะสร่งรหัส OTP 6ตัวเลขผ่านทางของความสั่นมาให้ท่านเพื่อย่งยืนตัวตนเมื่อได้รหัสแล้วป้อนรหัส OTP 6ตัวเลขถ้าเคยขึ้นทะเบียนเลขหมายโทรศัพท์มาก่อนแล้วระบบจะแจ้งให้ทราบว่าเบอร์ของท่านได้ขึ้นทะเบียนสำเร็จแล้ว กรณีที่ยังบูฮันได้ขื่นทะเบียนเบอร์ของท่านยังบูฮันได้ขื่นทะเบียนซิมกดปุ่มเพื่อขื่นทะเบียนซิมหลังจากนั้นระบบจะแสดงสัญลักษณ์ของเบอร์ที่ท่านใซ้ถาท่านใซ้เบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยลักห้าสัญลักษณ์ของเราโทรคมจะแสดงขึ้นถาท่านใซ้เบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยลักสองสัญลักษณ์ของ ETL จะแสดงขึ้นถาท่านใซ้เบอร์ที่ขื่นต้นด้วยลักเก้าสัญลักษณ์ของ r e t e l จะแสดงขึ้น ท่าทานไซเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยลักเจ็ตสัญ,ญลักษณ์ของทีพารจะแสดงขึ้นขั้นตอนที่3ระบบจะเลือกเครือข่ายที่ทานไซขั้นตอนที่4เลือกประเภทเอกสารยั่งยืนตัวโดนในหนึ่งเส้นบัตรประจำตัวหรือพาสปอร์ตหรือสมโนโนครวัวที่ยังบบทันมดอายุแล้วกดปุ่มดำเนินการต่อ ขั้นตอนที่5าทายหูปตนเองพร้อมเอกสารยั่งยินตัวตนใดหนึ่งต้องชัดเจนและอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมหลังจากนั้นทายหูปเอกสารยั่งยืนตัวตนต,อนตอน้องชัดเจนและอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมขั้นตอนที่6 1. ป้อนซื้อแท้ของเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ 2. ป้อนน้ำสกุลเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ 3... เลือกเพศซ้ายหรือเพศหญิง 4. หมายเลขโทรศัพท์ของทาน 5. กดเบิงฮุบที่ทายมาคืนถทาฮุบบรัสเจนหรือผิดพลาดให้คลิกใส่ฮูบเพื่อกลับไปแก้ไขคืน 6. กเครือข่ายที่ทานนำไซส,สุดท้ายกดปุ่มยืนยันเพื่อขึ้นทะเบียนซิมขั้นตอนที่เจ็ดเมื่อมีขอความแจ้งแสดงความยินดีทานได้ขึ้นทะเบียนเบอร์สำเร็จนั่นถือว่าการขึ้นทะเบียนซิมของทานประสบผลสำเร็จในเบื้องต้น หลังจากนั้นข้อมูลของทานจะได้หับการกวดกาอย่งยืนความถึกต้องจากผู้ให้บริการโทรคมมนาคมแล้วแจ้งผลการขึ้นทะเบียนผ่านทางก่อความสั่นให้ทานหับทราบอีกหนึ่งทรงทางทานสามารถกดผลการขึ้นทะเบียนเลขหมายโทรศัพท์ได้ด้วยตนเองโดยผ่านทาง ussd code เพียงแต่ทานกดดาว1021ซลียมแล้วโทรออกถ้าทานต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมหรือพบปัญหาในการขึ้นทะเบียน ท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามสองทางลุมนี้ 1. ผ่านทางเว็บไซต์ www.simlek.gov.la 2. โทรสอบถามได้ที่หมายเลข call center ของแต่ละบริษัทโทรคมดังนี้ลาวโทรคม101 ETL 135 Unitel 109 t p a s s 123